การโอนย้ายคลังด้วย คิว อาร์ Code นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องตรวจสอบก่อนนะคะว่าสินค้ามีอยู่ในคลังหรือเปล่า ล็อตที่เราจะใช้เป็นตัวอย่างนะคะ ก็คือล็อต สองศูนย์สองสองศูนย์สองศูนย์สี่ นะคะ จำนวนที่มีอยู่ตอนนี้คือ ห้าสิบ ชิ้นนะคะ หลังจากที่เรารู้แล้วนะคะ เราก็จะไปที่ตัวแอป MInT ต่อเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ไปที่เมนู โอนสินค้าได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ทำการสแกน คิว อาร์ Code ที่แปะอยู่ที่ตัวสินค้าได้เลยค่ะ กดเครื่องหมายถูกนะคะ ระบบจะสอบถามว่าเราอ่าน คิว อาร์ Code ครบหรือยัง ถ้าครบกดตกลงค่ะ และระบบจะแจ้งให้อ่าน คิว อาร์ Code ต้นทางนะคะ ก็คือ คิว อาร์ Code ของคลังต้นทางนั่นเอง ทำการสแกน คิว อาร์ Code คลังต้นทางเลยค่ะ หลังจาก คิว อาร์ Code ต้นทางเรียบร้อยก็ต้องสแกน คิว อาร์ Code ปลายทางด้วยค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตรวจสอบข้อมูลนะคะว่าถูกต้องหรือเปล่า ถ้าถูกกดเครื่องหมายถูกได้เลยค่ะ หลังจากที่เราส่งออกแล้วนะคะ สิ่งต่อไปที่เราต้องทำเหมือนเดิมก็คือนำเข้าข้อมูลจากแอป MInT ค่ะ เลือกใบโอนย้ายเมื่อกี้เลยนะคะ กดประมวลผลค่ะ หลังจากเราประมวลผลเสร็จนะคะ ไปที่หน้าบันทึกข้อมูลเพื่อตรวจสอบข้อมูลค่ะ สินค้าถูกไหม จำนวนถูกไหม หลังจากนำเข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปตรวจสอบข้อมูลที่หน้าบันทึกข้อมูลต่อค่ะ เลือกรายการที่เรานำเข้ามาเมื่อสักครู่เลยนะคะ เห็นไหมคะ จำนวนคลังต้นทาง คลังปลายทาง ตรวจสอบที่หน้าดีเทลอีกครั้งว่าข้อมูลถูกต้องหรือไม่ ถ้าถูกต้องแล้วก็สามารถผ่านรายการได้เลยค่ะ หลังจากผ่านรายการเรียบร้อยนะคะ เพื่อความมั่นใจ เราลองไปตรวจสอบสต็อกอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ ว่าของอ่ะอยู่ที่คลังไหน ก่อนหน้านี้นะคะ ของอยู่ที่ location เอฟ หนึ่ง นะคะ โอเค โอเคนะคะ เห็นไหมคะ ล็อตที่ สองศูนย์สองสองศูนย์สองศูนย์สี่ นะคะ จาก เอฟ หนึ่ง ถูกย้ายไปเป็น เค หนึ่ง เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การโอนย้ายสินค้าด้วย คิว อาร์ Code นะคะ